จิ้งหรีดนับเป็นอาหารและแหล่งโปรตีนทางเลือกใหม่ของอนาคต เนื่องจากเป็นอาหารทางเลือกที่อุดมด้วยโปรตีน ไขมัน ใยอาหาร วิตามิน และแร่ธาตุ ซึ่ง FAO ให้การยอมรับว่าเป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพ ชาวต่างชาติไม่ว่าจะเป็นยุโรป เม็กซิโก หรือญี่ปุ่น ให้ความสนใจนำไปบริโภคอย่างแพร่หลาย ในหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นโปรตีนจิ้งหรีดแบบผง ผงแป้งจิ้งหรีด จิ้งหรีดแช่แข็ง หรือขนมขบเคี้ยว ในกรณีที่ประเทศคู่ค้าต้องการให้ใช้การรับรองสุขอนามัย ประกอบการส่งออก เกษตรกรและผู้ประกอบการต้องดำเนินการดังนี้ 1. ฟาร์มจิ้งหรีดได้มาตรฐาน GAP 2. โรงงานแปรรูปที่ได้การรับรองจากกรมปศุสัตว์ หรือได้มาตรฐาน GMP 3. ใบรับรองสุขอนามัย ประกอบการส่งออก การแปรรูปจิ้งหรีดเพื่อการส่งออกจำเป็นต้องมีใบรับรองมาตรฐาน GAP
การปฏิบัติทางการเกษตรที่ดี หรือ GAP สำหรับฟาร์มจิ้งหรีด มีข้อกำหนดที่สำคัญจำนวน 5 ข้อ คือ 1. องค์ประกอบฟาร์ม 2. การจัดการฟาร์ม 3. สุขภาพสัตว์ 4. สิ่งแวดล้อม และ 5. การบันทึกข้อมูล โดยมาตรฐานฉบับนี้จะช่วยสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคในเรื่องของความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์จิ้งหรีดที่ได้ โดยมีกรมปศุสัตว์เป็นหน่วยงานที่มีหน้าที่ในการตรวจสอบรับรองตามมาตรฐานฉบับนี้
ส่วนโรงงานแปรรูปสินค้าจิ้งหรีดเพื่อการส่งออก ควรได้รับการรับรองมาตรฐาน GMP และ HACCP และใบรับรองสุขอนามัย Health Certificate
การรับรองโรงงานเพื่อการส่งออกก็จะเป็นการส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจประเมินโรงงานว่าจะเป็น จิ้งหรีดทอดหรือว่าแปรรูปผงก็จะมีเจ้าหน้าที่จากกรมปศุสัตว์นะไปให้คำแนะนำนะครับ หลังจากนั้นก็จะ ให้การรับรองสินค้าสามารถที่จะมายื่นขอใบรับรองสุขอนามัยหรือ Health Certificate ที่กรมปศุสัตว์ได้ครับ
สำหรับเงื่อนไขการส่งออกไปยังเม็กซิโก นอกจากเงื่อนไข GAP ที่กล่าวมาข้างต้นแล้ว โรงงานแปรรูปและสินค้าจิ้งหรีดจะต้องผ่านการรับรองจากกรมปศุสัตว์ ต้องขอใบรับรองสุขอนามัยจากกรมปศุสัตว์ และต้องมีใบแสดงผลวิเคราะห์ทางห้องปฏิบัติการประกอบการส่งออก ซึ่งทางเม็กซิโกกำหนดให้ฉลากแสดงภาษาอังกฤษได้ แต่ต้องมีภาษาสเปนควบคู่ไปด้วย และต้องแนบผลตรวจวิเคราะห์จากห้องปฏิบัติการ เพื่อแสดงที่ด่านนำเข้า ส่วนทางด้านยุโรป สายพันธุ์ที่ส่งออกได้คือสดิ้ง ฉลากระบุข้อมูลด้านโภชนาการ และสารก่อภูมิแพ้ ตรวจสอบสารปนเปื้อนโลหะหนัก และตรวจสอบเชื้อก่อโรค สำหรับการส่งออกผลิตภัณฑ์จิ้งหรีดไปยังประเทศญี่ปุ่น ประเทศญี่ปุ่นยังไม่มีเงื่อนไขหรือข้อจำกัดเฉพาะในการกักกันสัตว์ จิ้งหรีดแช่แข็งจะต้องแนบผลตรวจจุลชีพปนเปื้อนในอาหาร กรณีสินค้าผงบดต้องแนบหนังสือรับรองจากผู้ผลิตว่า ไม่ได้ใช้การฉายรังสีในการฆ่าเชื้อ และฆ่าสารเคมีตกค้างทางการเกษตร ต้องต่ำกว่า 0.01 ppm